แนนว่า ภาพของสื่อตอนนี้ไม่เหมือนกับที่เราเด็กๆอะค่ะ อย่างตอนเด็กที่ว่านี่คือแบบไม่ต้องอะไรมากแค่ระดับแบบมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าสื่อมวลชนก็จะทำหน้าที่ในการ report ว่าเกิดอะไรขึ้นแค่นั้น แต่ว่าพอหลัง น่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2548 หรือ 2549 ที่จริงๆสื่อมวลชนเนี่ยกระโดดเข้ามามี บทบาทแล้วก็มี movement ที่สำคัญในแง่ของประเด็นทางสังคมแล้วก็ประเด็นทางการเมือง คือสื่อมวลชนไม่ได้ทำหน้าที่แค่ report เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป คือสื่อเนี่ยเล่นบทบาทเป็นผู้ที่มีความเห็นทางการเมืองซะเอง เมื่อสื่อเป็นโลกจำลองของสังคมไทยอ่ะนายคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่สื่อจะมีวิธีคิดที่มัน อยู่กันคนละข้าง สื่ออาจจะไม่ได้ แบ่งฝ่ายแบบจงใจ ความหมายคือว่า ไม่ได้แบ่งฝ่ายเพื่อที่จะเป็นคู่ขัดแย้งกันนะคะ มันเป็นเสรีภาพอ่ะ เพราะว่าถ้าถามแนนก็ยังเชื่อว่าสื่อก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอ ในบริบทที่ จะเรียกว่าตัวเองเชื่อก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นบริบทที่ตอบสนองต่อกลุ่มเป้าหมาย แนนเชื่อว่าเสรีภาพมันไม่มีทางเดียวอ่ะ แนนไม่เชื่อว่าการมาคุยแล้วเพื่อหาเป้าหมายร่วมแล้วมันจะ ช่วยให้ สถานการณ์มันดีขึ้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสังคมมันก็ยัง มี จะใช้คำว่าอะไรคะมันก็ยังมีชุดความเชื่อที่มันหลากหลายอยู่ดีอะ แต่สิ่งที่แนนเชื่อว่าการคุยกันแล้ว อะไรเป็นข้อ concern หรือข้อกังวลมากที่สุดของสื่อ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นเรามีเส้นร่วมกันว่าการนำเสนอเนื้อหาของเราเนี่ยมันไม่ควรจะทำให้คนออกมาตีกัน ไม่ทำให้คนออกมาฆ่ากัน คำพูดแบบไหนวิธีคิดวิธีพาดหัวข่าววิธีการนำเสนอเนื้อหาแบบไหน ที่เมื่อเราทำออกไปแล้วมันกระตุ้นให้คนอยากฆ่าคนอีกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนนว่าถ้าเป็นเรื่องเดียวที่สื่อจะคุยกันในยุคที่สังคมมันมีเสรีภาพแบบ คือแนนใช้คำว่ามันเป็นเสรีภาพแบบมันไม่มีขอบเขตนะคะแต่ว่ามันก็เป็นความรับผิดชอบของตัวคนที่ใช้เสรีภาพนั้นใช่ไหมคะ ทุกคนเวลาใช้เสรีภาพออกไปเนี่ย มันไม่มีจุดสิ้นสุดหรอก แต่ว่า เราก็จะต้องยอมรับว่าไอ้การพูดการเขียนการแสดงความเห็นของเราเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่มันจะกลับมากระทบที่ตัวเราได้เสมอ นางคิดว่าอันนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นหลักการที่สำคัญที่สุดของ สังคมหรือแม้กระทั่งตัวสื่อมวลชนเองอะค่ะ